ก็ก่อนจะเริ่ม part ที่ 13เนี่ยผมต้องขอบอกอะไรบางอย่างก่อนนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ย ผมอัด part ที่ 13 ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเกิดประสบปัญหา เกิด ประสบเหตุบางอย่างนะประสบปัญหาบางอย่างทำให้วิดีโอที่อัดออกมานะครับ ผมไม่มีภาพมีแต่เสียง คือภาพเนี่ยเป็นสีดำหมดเลย ก็จะมีแต่เสียงได้ยินแต่เสียงนะครับ ประมาณ 30 นาทีนะ เขาบอกเลยว่าเสียดายสุดๆเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เรามาอัดใหม่นะผม โอเค เราเริ่มดีกว่ากับ part ที่ 13 นะครับผมวันนี้เราก็อยู่นะฟาร์ม AFP ซอมบี้ของผมเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ปล่อยให้มันรวมกันสักพักหนึ่งแล้วนะครับ จากนั้นเราจะมาฆ่ามันแล้วเรามาดูกันว่าเราจะได้ AFP เท่าไหร่นะครับ ของนี่ก็มี 2 อย่าง โอเค 2 อย่างที่ต้องซ่อมใช่ปะมันก็ซ่อมช่างมัน โอเค เรามาดูกันดีกว่าครับ เอา 3 2 1ยัดเข้าไปยัดเข้าไปยัดเข้าไป อันนี้ผมปิดเสียงอยู่นะครับ ถ้าหากว่าเปิดเสียงมันจะน่ารำคาญนะ อุ้ยไหลมาแล้ว โอ้โห โอ้ดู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  โอ้โอ้แหลกแหลกโอ้เริ่มแหลกแล้ว โอ้โอ้ FPS ตกรัวๆอ่ะอ่ะโอ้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 ได้ละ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  โอ้โห FPS อือหือ เยอะฮะ โอ้ เดี๋ยวให้มันได้ ให้หมดก่อนจะหมดแล้วไม่รู้เสียงอะไรวะน้ำปกเสียง FP เหรอมันเสียง FP เป็นไงวะหรือมันบั๊กไม่รู้กัน มันยังเหลือซอมบี้บางส่วนเนี่ยขาทิ้งขามือเราละ โอ้โหชุดทองไปหมดเลย เท่าไหร่ครับ23นะครับ24แล้วครับ25มา25แล้วครับ โอเค25แล้ว26ไหม26แล้วก็27โอ้เพิ่มไปเรื่อยน่าจะถึง30อยู่นะผมว่า โอ้หมดแล้วหมดแล้วเริ่มหมดแล้ว30ไหมถึงแน่นอนผมว่า ถึง30เรียบร้อยแล้วยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับดูที่เราจะได้เท่าไหร่31 32 33ถึงไหมวะ จะถึงไหมวะ32เอ้ย33จะถึงไหม เลยเอาถึงด้วยนะครับ34ถึงไหมดูดิ ไม่ถึงนะครับผมได้33กับอีกนิดนึงกับอีกครึ่งนึงโอเคซอมบี้ชุดใหม่มาแล้ว อันนี้ก็เก็บไป นะครับเอานี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้พวกนี้ไม่เกี่ยว โอเคเราจะ EXP มา enchant นะครับผม enchant protection 4 นะครับซึ่งสูงสุดแล้ว ผมจะ enchant อะไรดีวะโอ้กางเกงแล้วกัน มา เกราะที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก โอเคมันใช้แค่7เองเหรอวะ ใช่มันใช้แค่7ผมไปตอนนั้นผมไปเล่นหลังไมค์มาลืมก็ไม่เป็นไรเราได้ EXP มาเยอะอยู่ เราก็จะมาสร้างกันต่อนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกไปคือ part ที่13มันเจ๊ง ผมก็เลยแบบ ก็เลยแบบ ห้องที่ผมสร้างไปมันสร้าง แบบเสร็จเรียบร้อยแล้วห้องเก็บของฮะ ก็เหลือแต่ออกแบบ พวกระบบลำเลียง pig ซอมบี้นะครับ แล้วก็คัดแยก pig ซอมบี้ตัวเล็กออกไปเพราะเราไม่ต้องการมันนะ มันจะทำให้ระบบรวน ไม่ใช่รวนดิ มันจะออกมาจู่โจมเรานะครับ เพราะมันตัวเล็ก มันสามารถลอดผ่านระบบ ค่าอัตโนมัติได้ เดี๋ยวติดอะไรเนี่ยฮะ เป็นไรเนี่ย เฮ้ยทำไมมันได้8อันวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมมันได้8อันเนี่ย ผมจำได้ผมไว้แค่4ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ใช่ผมจำได้ว่าผม ตอนเล่นหลังไมค์เนี่ย ผมทำ Minecraft หลุดไป4อัน 4คันนะครับ มันก็เลยไปฟิวชั่นกัน โอเค มาดูฟาร์มเหล็กเล่นๆดีกว่า ตัวนี้ก็เป็นเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่าง ดูสิ โอ้ เหล็กเต็มหมดเลย รู้สึกว่า ระยะของฟาร์ม AFP กับฟาร์มเหล็กนี่มันจะ ถึงนะครับ มันก็เลยได้เหล็กเยอะเลย โอเค ปะ โอ้ โอเค อันนี้เราจะทำระบบแยก ดูสิ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ ผมจะเอา dispenser ไปด้วยแล้วกัน dispenser แล้วก็ dropper พกของไปเลยแล้วกัน พกเป็นของไปเลยแล้วกัน เพราะผมไม่ได้คำนวณไว้ว่าจะต้องใช้เท่าไหร่ มันถึงก็อัดเลย เหล็กไว้ตรงนี้ เหล็กเอาไว้ดิ โอเค มีเยอะแยะเต็มหมดเลย เอามาอัดก้อนหน่อย เฮ้ย มาอัดก้อนหน่อย อัดก้อน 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 เหล็กอัดก้อน อัดไว้วันนี้ไว้ ตรงนี้ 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 เอ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ เหล็กอัดก้อน1ชุดมาแล้ว เอาตรงนี้ ฟึบ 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 โอเค แล้วก็เก็บของ monster ซึ่งผมไม่รู้ได้มาตอนไหน นี่ก็ด้วย ได้มาตอนไหนวะ โอเค dispenser 4อันจะพอไหมเนี่ย เอาไปเพิ่มดีกว่า แล้วก็ใช้ comparator ด้วย เดี๋ยวนี้จะทำแบบเก็บก่อนนะผม ส่วนเรื่องแบบ ของมาเก็บรวมๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอาอะไรอีกดี นี่ comparator มันอยู่2ที่พร้อมกันเลยวะ อันนี้ dropper Dispenser ใช้3อันพอ ถังก็ใช้3ถัง3อัน อันนี้เป็นถังลาวา ถัง3อัน โอเค โอเค น้ำตรงนี้ ขอน้ำ ขอน้ำหน่อย อุ๊ย แหลก เกิดอะไรขึ้น What the lag ช่างมัน โอเค แล้วก็ redstone แน่นอนต้องใช้แน่นอน ขอไปสัก ตรงนี้แล้วกัน พอไม่รู้ แต่พอไหมก็ไม่รู้นะครับ มันต้องใช้กี่อันวะ ผมจำไม่ได้ มันต้องใช้2หรือเปล่า โอเค โลกลำเลียงต้องใช้2นะครับ โอเค เอ๊ะ เราเอาไปเยอะเลย ผมจะใช้นี่ด้วย เอานี่ด้วย เอาปุ่มด้วย เอาอะไรอีกดี ไม่รู้ เอาแค่นี้แหละ โอเค ไปที่นะ ฟาร์มทองเราต่อ ยังไม่ได้เปิดเครื่องเลย เดี๋ยวเราจะมาเปิด หลังจากเราสร้างอะไรเสร็จสับแล้วนะครับ เอามา ฟิวชั่นกันตรงนี้ ตรงนี้ ปึ๊บ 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 อันนี้ผมไม่ได้เปิดเสียงไว้นะครับผม มันก็เลยไม่มีเสียง ผมไม่อยากเปิด มันน่ารำคาญนะ <coughs> ผมคิดว่า part ที่ 14 นี่อาจจะไป Ender เอ้ย ไม่ใช่ไปดิ ผมว่าน่าจะไปหาก่อน เพราะมันอาจจะใช้เวลานาน มันอาจจะอยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ก็ไม่แน่ใจ ไม่รู้สึกว่ามันมีหมอก ผมปรับมันไกลหน่อย เอาฟ้าแล้วกัน ผมไม่รู้มันจะแหลกหรือเปล่านะ คือ part ก่อนๆนี้ผมดูรู้สึกมันเหมือนมีกระตุกกระตุกเล็กน้อยนะครับ ผมปรับ normal รู้สึกมองไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เลย มันมีหมอก โอเค ถึงสถานีฟาร์มทองแล้ว ที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เก็บรถด้วย กรุณาเก็บรถเข้ากล่องเพื่อความปลอดภัยของท่านเอง ลงไป ปุ๊บ โอเค มาเริ่มออกแบบดีกว่า มันต้องใช้ป้าย เอ้ย ผมมีไม้อยู่เยอะแยะเลย นี่ผมก็สร้างทางเข้า แต่ยังไม่เสร็จสับ โอเค ไม้ผมไว้ตรงไหนวะ ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ย โห แหลกเลย ไม้ โอ้ ผมไปคับกล่องมาแล้ว เอ้ย ยังหลงเหลืออยู่ เอาเนี่ย เอาป้าย ป้ายหายไปไหนหมดวะ <coughs> เสียงหาย สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ขุดดินก่อนแล้วกัน ขุดดิน ก่อน เดี๋ยวดูก่อน อันนี้ออกแบบไม่ได้คิดอะไรไว้เลยเนี่ย มาถึงก็ออกแบบให้ดูเลย เดี๋ยวนะ ผมต้องการจะให้มัน มาอยู่ตรงนี้ ต้องการให้มันมาอยู่ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ผมต้องใช้ slab ใช้ slab นะ ผมยังมีหินเหลืออีกไหมเนี่ย หินเรียบ หินเรียบ อยู่ไหนวะ หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอนี่ พระเจ้า เผาเอาก็ได้วะ ว่านี่ไงถ่านมีพอดีตรงนี้ ขอนะ โอเค ค่อยมากลบที่หลัง ขอบคุณครับ ขุดไป โอเค โอเค รีบทำ30 นาทีช่างน้อยนิดในการอัด แต่ช่างรวดเร็วเหลือเกิน ตอนเอาไปดูเองเนี่ย มีไหม เออ นี่ไงมีอยู่นี่ เออ โอเค โอ้ยคัดจมูก เราก็จะคราฟ ผมว่า ผมจำไม่ได้ว่าหิน เอ๊ะ ว่าแต่หิน บลิกส์หายไปไหน มันหายไปไหนวะ เอาไปไม่เป็นไร ไปเผาใหม่ก็ได้ อยู่ไหนวะ ผมจะได้มีตั้งเยอะตั้งแยะนี่ ตอนนี้ มันหายไปไหนวะ ผมหลงลืมหมดแล้วเนี่ย เบลอ เผาใหม่ก็ได้วะ นี่ โอ้ ไม่ใช่ นี่ เยอะแยะเลย cobblestone มีเยอะมีเกลือนเลยที่บ้านอ่ะ มันจะล้นอยู่แล้ว จะสร้างของที่สองแล้วเนี่ย ของใส่เก็บ cobblestone <coughs> ใส่เข้าไป ยัดเข้าไป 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 โอ้ย ยัดเข้าไป ยัด โอ้ย จะหันอะไรเนี่ย โอเค ยัด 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 โอเค แล้วก็ทำการแบ่ง แบ่งเข้าไป เออแบ่งเข้าไป แบ่งเข้าไป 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 โอ้ย แบ่งเข้าไป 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 จะพอไหมเนี่ย ชอบ เอาแบบให้มันพอดีพอดีนะครับ ไม่พอว่ะ เฮ้ย ไม่พอว่ะ ชอบความพอดีชอบความ balance ไม่ชอบแบบตกค้าง หมดแล้วช่างมันมีเท่านี้ โอเคเผาไปเลย โอ้ยคันหู คันหูไม่รู้เป็นอะไรเอ่ยไม่ร้องไปดีกว่าเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอเคเราปล่อยให้มันเผาไปส่วนเราก็ไปออกแบบต่อ โอเคตรงนี้เราจะต้องวางสแลบ ผมวางเลยดีไหมยังดีกว่า ซึ่งผมจะให้มันล่วงจากตรงนี้ ตรงนี้ล่วงมา ซึ่งผมต้องใช้ป้าย ตรงนี้ ตรงนี้ด้วยตรงนี้ จะพิมพ์ E ทำไมเรา โอเค ถังน้ำเรียบร้อย ขุดขึ้นไปก่อน ตรงนี้ โอเค ซึ่งข้างล่างตรงนี้จะเป็น hopper นะครับแต่ผมยังไม่ใส่เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลัง เอาสูงไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวทำแบบลวกๆไปก่อนค่อยมาตกแต่งทีหลัง ตรงนี้เราต้องใส่ไว้ใส่ dispenser นะครับ เดี๋ยวเอามาใส่เลยแล้วกัน dispenser มาใส่ไว้ เดี๋ยวน้ำจะเพิ่งผมจะเก็บไว้ใส่ไอ้นี่อยู่ นี่ใส่ เข้าไป โอเค ตรงนี้ ซึ่งผมจะให้มัน จุด start point ที่มันจะให้ไหลมาก็ตรงนี้ นะครับ เราขุดลงไป เดี๋ยวผมไปตรวจก่อนนะมันลึกกี่ชั้น ลึกกี่ชั้นเอ่ย อ้าว ไม่เป็นไรนะ ความลึกอยู่ที่ y 61เราก็ต้องขุดลงไป61บล็อกแล้วก็ต่อยาวจากนั้นเราค่อยต่อ เป็นอุโมงค์ โอเค เท่าไหร่นะ61โอเค เดี๋ยวเราต้องใช้ป้ายด้วยใช่ไหม ต้องคราฟป้ายด้วย กลับไปกลับมานี่แหละมึนๆงงๆ โอเค ต้องใช้ป้าย นี่ มันสูงกี่ชั้นวะ เอ้ย เอาไปสักประมาณ12ชิ้นก่อนแล้วกัน โอเค เอิ่ม เอิ่มเอิ่มเอิ่ม เอิ่ม ป้ายผมจะวาง61ใช่ไหมเราก็ขุดลงไป 74 73 72 70 เอ้า อุ้ย ลงดันเฉย ลงเหมืองเฉย โอเค ไม่เป็นไร 69 78 67 66 65 64 63 62 61 โอเค นี่คือบริเวณที่เราจะต่อ เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันเบี้ยวไปเนี่ย เฮ้ย เบี้ยว เดี๋ยวมันเบี้ยว ดูอันนี้ มันเบี้ยวยังไง มันเบี้ยว ต้องขุดตรงนี้ดิ เออ เอาเจ็บ โอเค ลึกประมาณเท่านี้นะครับ ส่วนตรงนี้ไม่เกี่ยว มันต่อเบี้ยว ตรงนี้ไม่เกี่ยว ต่อเบี้ยว ต่อเบี้ยว โอเค เฮ้ย ผมเริ่มงงๆ อ๋อ นี่ไง ตรงนี้เราต้อง อึ๊บ โอเค ตรงนี้ งั้นเราก็ขุดไป ตรงนี้ ขุดไปเรื่อยๆ อุ้ย เจอถ่าน กด โอเค กดด้วย ถ่าน ขุดถ่าน ขุดบล็อก ขุดแร่ ขุดให้หมด ขุด ไป จนกว่าจะถึงณจุดหมาย ขุด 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 อู้ ในบริเวณ เหมือนบริเวณที่เราตั้งกันเนี่ย มันเป็นภูเขาแล้วก็มีดันเจียนเยอะมาก เอ้ย มันมี ถ้ำเยอะมาก ถ้ำก็ดันเจียนนั่นแหละ เออ จะพูดอะไรให้งง โอเค ขุดไปเรื่อยๆ เอาให้ลึกสัก เอาให้ลึกๆสักระยะหนึ่ง โอเค น่าจะตรงนี้มั้ง เดี๋ยวผมขอหาทางออกก่อน ตรงนั้นมีบล็อก โตๆมันต้องมีอะไรแปลกๆคุ้นๆ ทางออกอยู่ไหนวะ ชิบหาย หลงทางแล้ว โอเค มาตรงนี้ดีกว่า กบ เดี๋ยวกบตรงนี้เลยกัน นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดทำให้พิกซอมบี้ลอยขึ้นไปนะครับ ซึ่งการที่จะให้มันลอยขึ้นไปได้ เราจะต้องมี น้ำกับป้ายวางสลับกันนะครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมก็ต้อง ทำกำแพง ต่อ เอาไว้นะครับเดี๋ยวน้ำมันตอนวางน้ำเดี๋ยวมันจะล้นออกมา ส่วนเราก็ต้องต่อขึ้นไป ต่อขึ้นไปต่อขึ้นไป ต่อขึ้นไป ต่อขึ้นไป ต่อขึ้นไปเฮ้ยตรงนี้ลืมวาง อุ๊บเกือบไป ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเค ตรงนี้ตรงนี้โอเค ฮึบฮึบฮึบ โอเคถ้าจำไม่ผิดนะมันลึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณตรงนี้ ถ้าเราขุดไปมันน่าจะเจอนะผมว่า เพราะมันลึกอยู่ ถ้าขุดไปเรื่อยๆตรงนี้เราน่าจะเจอ <coughs> โอเค เจอหิน เจอหินละเราก็ขุด นี่ไงโอ้ใกล้ๆกันเลย เราก็แค่ขุดตรงนี้ นะครับจากนั้นเราก็ต้องมาคิดว่าเราจะทำยังไงให้น้ำมันเลี้ยวไปทางนู้น นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนลองคิดดูก่อน Infinite Water ไม่จำเป็นละ นะพี่ซอมบี้จะตกมาตรงนี้ แล้วน้ำเราก็จะต้องวางตรงนี้กับตรงนี้โอ้มันค่อนข้างมืดแล้วเนี่ย ปิดไฟหน่อยแล้วกัน โอ้ขอข้าง นะครับน้ำจะมาสุดตรงนี้ใช่ไหมเราก็วางป้าย แบบนี้ แบบนี้ถูกเปล่าวะ ถูกเปล่าวะ เดี๋ยวผมหลงลืม ขี้ลืมเกมมิ่ง ใช่นี้ปะ ไม่ใช่ดิ มั่วละเมา มันต้องวางไงวะ เดี๋ยวขอนึกก่อน อ๋อนี่ไง น่าจะใช่ วางแบบนี้ แบบนี้แล้วก็แบบนี้ จากนั้นเราก็ วางตัวนี้ แล้วก็วางตรงนี้ แล้วก็ขอน้ำตรงนี้หน่อย แล้วก็น่าจะวางตรงนี้ โอ้ ตรงนี้แล้วกันเอ้ยวางไม่ได้วะ ต้องวางไงวะเนี่ย วางไงวะ ไม่วางไม่ได้ทำไมเนี่ย เฮ้ยผมก็ทำถูกอยู่นะ ตรงไหนอะโอ้ตกใจโอเควางได้ละต้องวางอย่างนี้นะครับ พี่ซอมบี้มันก็จะโดนกระแสน้ำพัดพาไปนะครับ พี่ซอมบี้ก็จะโดนกระแสน้ำพัดพาไป ไปเรื่อยๆเรื่อยๆผ่านน้ำตรงนี้ไปแล้วก็ไปแล้วก็ทำแบบเดิมครับเดี๋ยวผมขอไปเอาน้ำ infinite ก่อน <coughs> โอเค เหมือนป้ายจะไม่พอ เดี๋ยวไปเอามาใหม่ก่อน มืดละไปนอนก่อน นอนเร็วนอนเร็ว มืดแล้ว โอ้ย เหมือนจะเป็นหวัดแต่ก็ไม่ใช่ มันคืออะไรก็ไม่รู้ โอเค วางดิ นั่นแหละ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ น่าจะพอ เฮ้ย เอามาอีก เอามาอีกเลย เยอะเลย เอาเยอะ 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 นี่ เอาเยอะเลยแล้วกัน <coughs> โอเค น้ำจะไหลแบบนี้ใช่ไหม แบบเดิมเลย เดี๋ยวขอวางท็อตหน่อยกัน เพราะมันมืด โอเค ไม่ค่อยชอบที่มืด แบบนี้ แบบนี้ เพราะว่ามันยาว 3 บล็อก ก็วางตรงนี้ ก็วางตรงนี้ แล้วก็วางตรงนี้ โอเค วิ่งไป เก็บน้ำ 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 นะครับ ซอมบี้ก็จะไหล ไหล ไหลไปเรื่อยๆ มันก็จะค่อยๆไหล ไหลไปเรื่อยๆ ไหลไปเรื่อยๆ นะ โอเค วางตรงนี้ ตรงนี้ เดิม ไม่รู้ อันนี้แบบของผม ผมเพิ่งเคยทำฟาร์มทองครั้งแรกนะครับ ถ้าผมวาง ถ้าหากว่าผมวางดูแบบมันดูเปลืองๆหน่อยมันก็นะ ผมไม่เคยทำฟาร์มทองมาก่อน ก็ทำตามที่คิดว่าผมทำได้ ผมคิดเอง ผมก็ใช้แบบนี้แหละ โอ้ ชึบ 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 แล้วก็ชึบ ตรงนี้ แล้วก็วาง น้ำ ตรงนี้ โอเค ปรับไฟหน่อยเพื่อให้สว่าง วิ่ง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  ปึ๊บ มาถึงตรงนี้ปุ๊บ เราจะทำยังไงให้น้ำมัน หันเห เราลองคิดดูดิ วางตรงนี้กับตรงนี้ หรือวางแค่จุดเดียวมันก็จะหันเหวะ ลองคิดดูดิ หรือวางตรงนี้วะ ไม่รู้ดิ ตรงนี้กับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็กับตรงนี้หรือเปล่า แล้วก็วางตรงนี้ น้ำก็จะเกิดการหันเหแบบนี้หรือเปล่าใช่หรือเปล่าวะ อาจจะใช่ ใช่นะ ลองวางอันนี้ดิ มันก็มากองแบบนี้นี่วะ ทำยังไงดีนอ แบบนี้เหรอ ไม่ใช่ดิ ทำไงวะ เอาก่อน เอาแบบไหนดี ทำอย่างไรดีเอ่ย ทำอย่างจะไรดี ทำไงดีวะ น้ำมาสุกเท่านี้ มา